สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้กันหน่อยนะครับมีเบนเซม่าอยู่แล้วอ่ะเปเรสครับบอกว่าราชันชุดขาวเนี่ยไม่อยากคว้าตัวฮาแลนด์ครับไปนั่งตัวสำรองนะครับฟลอเรนติโนเปเรสครับประธานสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยบอกว่าทีมของตนเองเนี่ยมีกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกอย่างคาริมเบนเซม่าอยู่แล้วทำให้ไม่จำเป็นต้องคว้าตัวเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ครับไปนั่งตัวสำรองนะครับ ราชันชุดขาวครับพลาดการคว้าตัวคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับหลังจากสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยเลือกที่จะต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงออกไปนะครับ มีรายงานครับว่ามาดริดเนี่ยนั้นวางเอ็มบัปเป้เนี่ยเป็นเป้าหมายหลักในซัมเมอร์นี้ทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ได้เดินหน้าเต็มตัวในการคว้าตัวเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์สตาร์ของบรูเซียดอร์ทมุนด์ที่ตอนนี้โยกไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ รายงานเสริมว่ามาดริดครับหวังจะเดินหน้าคว้าตัวฮาแลนด์ครับในซัมเมอร์ปีหน้าแทน เมื่อถามถึงการที่พลาดคว้าทั้งเอ็มบัปเป้แล้วก็ฮาแลนด์ในซัมเมอร์นี้เปเรสบอกกับเอลชิรินกุโตนะว่าดีลของเอ็มบัปเป้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับดีลของฮาแลนด์เลยนะ เราเนี่ยมีกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกอยู่แล้วก็คือคาริมเบนเซม่านะครับและเราเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะคว้าฮาแลนด์มานั่งเป็นตัวสำรองได้ถูกไหมนะฮะ เงื่อนไขในอีก2ปีนะเหรอที่จะคว้าตัวฮาแลนด์อันนี้เนี่ยผมไม่รู้แต่ตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้สนใจและต้องการสร้างทีมใหม่ด้วยบรรดาดาวรุ่งที่เรามีและที่เราเสริมเข้ามานะฮะ มาดริดก็เพิ่งจัดการคว้าตัวโอเรลีเยงชูอามินีครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสนะครับจากโมนาโกด้วยค่าตัวรวมเงื่อนไขเนี่ยกว่า100ล้านยูโรด้วยนะครับ ก็ประมาณว่าเปเรสเนี่ยบอกว่าการที่คว้าฮาแลนด์สมมติคว้าฮาแลนด์มานะฮะแต่เรายังมีเทพเบนเซม่าอยู่เนี่ย ถึงเอาฮาแลนด์มาก็ไม่อยากเอาฮาแลนด์เนี่ยมานั่งตัวสำรองนะฮะอยู่ภายใต้เบนเซม่านะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ดิ้นรนที่จะคว้าตัวฮาแลนด์เลยเพราะว่าเรามีเทพเบนเซม่าอยู่แล้วนะครับในตำแหน่งหน้าเป้านะครับโอ้โหอันนี้คือคำพูดของฟลอเรนติโนเปเรสครับแต่ก็มีเสียดายนิดๆครับที่ไม่ได้ตัวเอ็มบัปเป้นะครับแล้วก็พอเราเนี่ยไปโฟกัสที่จะเอาตัวเอ็มบัปเป้เนี่ยแล้วก็เรอัลมาดริดเนี่ยก็เลยไม่ได้เดินหน้าเต็มที่ในการลุยดีลของฮาแลนด์ด้วยนะครับแต่ตอนนี้ฮาแลนด์ก็ไปซบกับแมนซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับข่าวนี้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะฮะในช่วงเย็นๆแบบนี้ครับสวัสดีครับ